ในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปดูพลังใหม่ใน map Concept กันครับ ซึ่งพลังนี้เป็นพลังที่ combo ง่ายมากๆ เป็นพลังที่ขึ้นชื่อว่าเป็นจักรพรรดิเลยทีเดียว เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าพลังนี้จะดุและโหดขนาดไหน คลิปก่อนหน้านี้ผมบอกว่าผมอยากจะพากย์ไอ้เจ้าตัว เค เจ นะครับ และผมก็ได้เขาเรียกว่าพากย์ออกมาจริงๆสำหรับใครที่ยังไม่ดูลองไปดูได้นะครับ ผมทำเป็น short นั่นเองนะครับ ปกตินี่ไม่ค่อยได้ลง short เท่าไหร่ อันนี้ได้ลองแล้วนะครับ ติชมกันได้นะครับผมวันนี้เดี๋ยวจะลองทำ part ต่อไปออกมาเรื่อยๆนั่นเองครับ มันลงได้แค่ หกสิบ วินะ คงจะได้ดูตอนละ หกสิบ วิอ่ะตอนนี้เราอยู่ใน map The Strongest Battleground Concept นั่นเองครับโอ้ย map นี้ไม่ได้เข้ามานานเลย ตั้งแต่ตอนเอ่อกาโร่ร่างพระเจ้าออกมานะครับ แบบนี้ผมค่อนข้างที่จะชอบนิดหนึ่งนะครับ ตรงที่เขาค่อนข้างที่จะแหวกแนวตรงที่เขาสร้างตัวละครที่แบบแหวกออกจากเอ่อเขาเรียกว่า map จริงๆเลยนะ เขาก็เลยตั้งชื่อ map ว่าเป็น Concept นั่นเองครับ อย่างตัวแรกเนี่ยผมก็รีวิวไปแล้วนะครับ มันจะมีบางตัวที่ผมยังไม่ได้ลองเล่น อย่างตัวแรกก็เป็นซอมบี้แมนอ่าก็เป็นฮีโร่เขาเรียกว่า rank S เหมือนกันนะครับ อันดับที่เท่าไหร่จะไม่ได้เหมือนกัน แล้วก็ตัวที่สองเป็นเอ่อแฟลชประกายแสงอ่ะตัวนี้นะครับผม ซึ่งก็อ่ะตัวในการ์ตูนในอนิเมะก็ยังเขาเรียกว่ายังไม่ได้เฉิดฉายเท่าไหร่นะครับผม ตัวนี้ก็เก่งเรื่องความเร็ว เพราะว่าอาจารย์น่าจะเป็นคนเดียวกันกับ Sonic Speed นะครับ แล้วก็อันที่สามเนี่ยเป็นโบลอสนะครับ ตัวนี้ก็ได้รีวิวไปแล้ว และท่าของโบลอสก็มาสี่ท่าแล้วนั่นเองครับ ตอนผมรีวิวไป กี่ท่าวะอ่ะโบลอสผมรีวิวไปเออประมาณสามท่านะครับ ตอนที่นู้นเลยเมื่อนานมาแล้วเลยนะครับ ตอนนี้ก็คือมีโอ้โหเขาเรียกว่าครบทุกท่า แต่ว่าไม่มีท่าไม้ตายนะ อันนี้ไม่เลยเท่ด้วยนะผมบอกก่อนเลยโบลอสเนี่ยหนึ่งสองสามแล้วมีท่า finish ด้วยขาคู่ขาคู่ ผมชอบ combo การต่อยของโบลอสมากเลยนะครับ แต่ผมว่า combo มันยังเขาเรียกว่าหลุดหลุดอยู่นะ มันไม่เชิงแบบว่า เอ่อยังไงเดียผมก็พูดไม่ถูกกัน คือมัน combo ไม่ได้ติดต่อกันอะไรขนาดนั้นนะครับ เออแล้วเขาก็มีอัพท่านี้มาด้วยไม่เลยเขาเรียกท่า finish uppercut เอ้าไม่ใช่นี่หว่าท่าต่อยปิวนี่หว่าอ่าเอาเป็นว่าตัวต่อไปก็เป็นคอสมิกนะครับคอสมิกกาโร่อ่าอันนี้ก็เป็นร่างกาโร่พระเจ้าค่อนข้างที่จะ spoil นิดนึงสำหรับใครยังไม่ได้ดูอนิเมะนะครับ ก็เขาเรียกว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างโหดเลย แล้วก็มีครบสี่ท่าครับ ผมรีวิวไปเขาเรียกว่าเรียบร้อยหมดแล้วนะท่าแต่ละท่าค่อนข้างที่จะเท่ใช้ได้เลย ไม่อืมโคตรเท่นี่ไงไหนขอลองผมขอลองก่อน เมื่อกี้ผมจำผิดแน่เลย ไอ้ท่าเขาเรียกว่า uppercut มันตัวนี้ป่าวะ ผมว่า uppercut มันตัวนี้แน่เลยมันคือท่าหนึ่งของตัวนี้แน่เลยสองสามสี่เดี๋ยวขอลองหน่อยขอลองหน่อยท่า finish นี่ไง นี่ไง นี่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 อืมไม่น่าจะใช่แล้ว <laughs> จำผิดไปหมด อ่ะสำหรับแบบนี้เขาได้อัพตัวใหม่มาครับ นั่นก็คือนี่เลยจักรพรรดิเด็กนั่นเองนะครับ นี่เขาเรียกว่าฮีโร่เอ่อ rank S อันดับที่ห้าป่ะ น่าจะน่าจะประมาณห้าถ้าผมจะไม่ผิดนะ น่าจะแถวๆนี้แหละนะครับ เป็นเด็กอัจฉริยะที่สร้างอุปกรณ์ขึ้นมาเพื่อต่อสู้กับสัตว์ประหลาดในโลกวันพันช์แมนนั่นเองครับ ก็ถือว่าเป็นเด็กคนหนึ่งที่เก่งมากแล้วขึ้นมาเป็นฮีโร่ได้แสดงว่าน้องมันต้องมีของแน่ๆเลย แต่ถ้าจะไปสู้กับพวกโบลอสน้องมันน่าจะเละนะ <laughs> โบลอสน่าจะต่อยอุปกรณ์พังหมด แต่ก็ถือว่าเป็นเด็กที่ฉลาดคนหนึ่งครับอ่าอันนี้เขาได้อัพ เออเขาเรียกว่า เด็กจักรพรรดิเด็กมาแล้วนั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูท่าหนึ่งท่าหนึ่งเป็นนี่เลยหนึ่งสองสามสี่นี่ <laughs> เรียกว่าใช้มือสั่งเครื่องที่อยู่ข้างหลังเลยเครื่องกล่องอยู่ข้างหลัง <laughs> มีอะไรด้วยวะเนี่ยมีหน้าด้วยโอเคต่อไปอ่ะท่าสองครับ นี่อู้ท่าสองก็เท่ แล้วก็ท่าสามแกร็บเหรอ ไม่โอ้น่าจะเป็นท่าจับท่านี้ครับโอเคเดี๋ยวมาลองกับดัมมี่ดูว่าท่าเป็นไงแล้วเดี๋ยวเรามาลอง combo ดูครับว่าจักรพรรดิเด็กจะ combo เป็นยังไงมีแค่สามท่านะตอนนี้อ่ะท่าที่หนึ่ง ไม่ไม่อุ้ยมีลงมีเลือดอืมโอ้เป็นท่าอุ้ยพอดีเลยเป็นท่าแบบว่า เอ่อทำให้ปิวมาเพื่อ combo ต่อเลยนะเนี่ยเพราะฉะนั้นต้องเริ่มท่าหนึ่งแน่ๆเลยโอเคต่อไปอ่ะท่าสองเหรอไม่ท่าสองโอ้โคตรเท่ โหแล้วแบบตัวนี้มันเล่นแล้วมันมีลงมีเลือดแล้วก็ท่าสามแก๊ปท่าจับครับนี่มานี่อืมจับกระแทกพื้น น่าจะมีประมาณนี้ครับโอเคส่วน combo ผมว่าไอ้ท่าหนึ่งเนี่ยน่าจะเอาไว้เปิดก่อนอย่างแน่นอนเอ้ยทำไมมันอ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันต้องสามทีหนึ่งสองสามหนึ่งนี่ไม่แล้วจิ้มลงแล้วเต็มตัวพุ่งอุ้ยอุ้ยอุ้ยอ๋อมีท่า finish ด้วยเหรออุ้ย โคตรเท่ มีท่า finish เฉย ท่าหนึ่งมี finish นะครับตรงนี้ โอ้ไม่รู้เลยไม่รู้เลยผ่าตัวแหลกเลยนะครับโอเคลอง combo กันใหม่หนึ่งสองสามนี่นะนี่นะนี่นะแล้วจิ้มหัวแบบนี้แล้วพุ่งต่อมึงหนึ่งสองสามท่าสอง นี่โอ้ท่าสามต่อได้ปะอู้ได้เลยอืมอ๋อมันเป็น combo หนึ่งสองสามเรียงกันมาเลยนี่หว่าเนี่ย คือท่าสามมันก็หยิบเอ่อจับตอนนอนได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวขอลอง finish มันมี finish ทุกท่าป่ะวะเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับโอเคแต่เมื่อกี้มันมีแล้วหนึ่งเอาละท่าหนึ่งมีนี่นี่นี่แล้วจิ้ม อืมนี่นี่นี่ปั่นปั่นโอ้โหโคตรเท่ <laughs> ดัมมี่แหลกเป็นชิ้นท่าอื่นผมไม่รู้เนี่ยมีหรือเปล่าแล้วท่าไม้ตายมีป่าวะตรงนี้เดี๋ยวลอง combo ไปเรื่อยๆก่อนเพราะว่า combo ไม่ยากเลยครับ combo มันเริ่มจากท่าหนึ่งก่อนเลยแบบนี้เลยครับ นี่ท่าหนึ่งก่อนแล้วตัวมันจะปลิวไปแล้วก็เป็นท่าสองครับกระโดดใช้ได้ไหม นี่แล้วท่าสองได้ไหมโอ้ได้อยู่ท่าสามจับนี่อืมท่าไม้ตายไหนลองกดดูซิ มา อ้าว <laughs> ไม่มีอะไร น่าจะยังไม่ได้ทำมานะครับเพราะว่าท่าไม้ตายก็เป็นท่าเดิมเนี่ย ท่าไม่มีอะไรนะฮะอืมเฮ้ยไหนลองลอง finish finish ท่าอื่นมีหรือเปล่าครับท่าสองนี่อืมอ้าวไม่มีครับ เออโอเคท่าสองไม่มี finish เดี๋ยวลองดูท่าสามท่าสองไม่มีแล้วท่าสามจะมีป่าวะเนี่ย ว่าแต่ combo ก็ใช้ได้นะครับใช้ได้เลยใช้ได้เลยรอท่าสี่มาแค่นั้นว่าแต่ท่ามันแรงนะเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงเลยฮะหนึ่งสองสามไหนจากสี่สิบลดไปเท่าไหร่โอ้ยี่สิบเลยเหรอจับต่อเนื่องอืมโอ้ แค่สามท่าก็ combo แรงขนาดนี้แล้วโอเคเดี๋ยวรอท่าสามก่อนผมจะลองใช้ท่า finish ดูสิอ่าโอเคท่าสามมาแล้วครับเป็นท่าจับนะมานี่ ไม่ ไม่มีว่ะ แสดงว่าท่า finish มีแค่ท่าหนึ่งท่าเดียวโอเคเพราะฉะนั้นเอ่อ combo ก็น่าจะแค่นี้แหละครับผมผมว่าเนี่ยหนึ่งสองสามแล้วท่าพุ่งมันหมดพอดีเนี่ยมันเอ่ออู้เวลาให้ท่าพุ่งกลับมาครับแล้วก็จะเป็นหนึ่งสองสามอีกทีหนึ่งแล้วกันนี่ไงจิ้มอืมมานี่อืมเหวี่ยงมันก็จะหลุดหมดแล้วนะครับเพราะว่าเอ่อบอทมันนอนแล้วโอ้ก็เท่ใช้ได้นะถึงจะมีแค่สามท่าตอนนี้แต่ถือว่าน่าจะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างน่าเล่นนะถ้ามีใน map จริงๆ แต่ใน map จริงๆตอนนี้อยากให้มีโบลอสก่อนนะครับ ซึ่งโบลอสในแบบนี้ก็เท่ผมบอกเลยเท่มากครับลองเข้ามาเล่นได้นะครับถ้าครบแล้วแล้วก็ combo ค่อนข้างที่จะเท่มากเลยการตรงการต่อยนี่คือเอฟเฟกต์เท่มากนะครับของโบลอสเนี่ยคือผมว่าคนที่ทำ map concept นี้น่าจะตั้งใจกับการทำเอ่อโบลอสมากๆแน่ๆเลยเนี่ยหนึ่งสองสามแล้วสี่ท่านี้ครับแล้วท่าสี่ต่อนะกระโดดจับแล้วอืมได้ได้ปะวะโอ้ยโดนขาคู่แล้วมัดรั่วไม่โดนอะไรเลยอะไรวะเนี่ยอ่ะสำหรับจักรพรรดิเด็กก็ประมาณนี้นั่นเองครับผมอันนี้คืออีกหนึ่งตัวละครที่เขาเพิ่งอัพเข้ามานะครับก็ลองเข้ามาเล่นกันได้นะผมว่า combo ก็ใช้ได้อยู่แต่แค่มันยังไม่ค่อยมีตัวไหนมีท่าไม้ตายครับรู้สึกตัวที่มีท่าไม้ตายจะมีตัวเดียวก็คือไอ้นี่มั้งเนี่ยไอ้เจ้าแฟลชประกายแสงเนี่ยแต่ท่าไม้ตายอย่างเท่เลยนะครับเอาจริงตัวนี้ตัวละครเขาเอ่อทำ combo ได้ได้ดีเหมือนกันนะเอาจริงใน concept นี้อ่ะก็ลองเข้าไปเล่นกันได้นะครับสำหรับเอ่อเจ้าเจ้าหนู <laughs> ตัวใหม่นี้นะครับเด็กอัจฉริยะนะครับจักรพรรดิเด็กนั่นเองนะครับผมอ่ะโอเคก็ฝากไว้เหมือนเดิมนะครับผมรอติดตามเอ่อ เค เจ ตอนต่อไปได้เลยอันนี้เดี๋ยวผมจะลองไปทำต่อนะครับโอเคสำหรับนี้ยังไงฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผม